สวัสดีค่ะ นี่พี่อำนวยหานมนตรีค่ะ ตอนแรกมะละกอเด้อค่ะ มันจะเป็นแค่ดอกซื่อๆเป็นดอกแล้วมันก็ร่วง พอติดดอกมามันก็ร่วงพอฉีด อะไรนะ
V-Planta ค่ะ
วีพอฉีด V-Planta เด้อค่ะ เดี๋ยวมันจะออกลูกเลยค่ะ ลูกมันจะออกมาออกเป็นพวงเลยค่ะ ตรงนี้มะละกอ อันนี้ฉีดแค่สองเป้เป้หนึ่งกับแค่สิบห้าลิตร ฉีดแค่สองรอบออก เดี๋ยวจะพาไปชม ไอ้ข้าวโพดค่ะ
เออก่อนก่อนที่มันจะเป็นแบบเนี้ย
ว่า
มันมันดอกแล้วมันเป็นยังไงคะ
ค่ะมันมันมันออกดอกแล้วมันก็ร่วง
ค่ะ
ค่ะ มันจะโรยดอกมันจะร่วงลงหมด
ค่ะ
ค่ะเพราะตอนเช้าพอมาฉีดฉีดแค่สองรอบ ก็ออกเป็นลูกเลยค่ะนี่
อื
ออกเป็นลูกออกเป็นพวงอย่างสี่ละค่ะ
ม ค่ะ เยอะมาก
ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะออกเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ โอ
แล้วพอมันเป็นลูกอย่างสี่บำรุงเรื่อยๆแล้วฝักมันจะยาว
้ โอ้ค่ะ
ฝักมะละกอนี่จะยาวค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เขาเรียกพันธุ์อะไรคะนี่
ไอ้นี้เขาเรียกไอ้อะไรเนาะเขาเรียกอะไรเนาะที่เป็นฝักยาวๆของมะละกออะไรเนาะเป็นเป็นทางเหนือเหรอค่ะหรือพันธุ์ทางเหนือ
ไม่ไม่ใช่เอ่ออะไรฮอลแลนด์เหรอคะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์บอแมนค่ะ
เอ่อ
ฮอลแลนด์มันจะเป็นลูกสันๆเป็นลูกขาวๆอันนี้มันจะเป็นลูกเขียวๆยาวๆ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อือฮะ
เชื่อป่ะค่ะเดี๋ยวมันจะออกเป็นลูกเป็นลูกเลย ออกเป็นลูกแล้วจะออกมาเป็นพวงอย่างสี่เลย ตอนแรกจะเป็นแค่ดอกดอกแล้วก็ร่วงดอกแล้วก็ร่วงก็ร่วงร่วง
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ต้นเล็กๆก็ยังออก
ค่ะต้นเล็กๆก็ออกเดี๋ยวจะพาไปชมกลุ่มข้าวโพดอีกค่ะ
อืม อืมขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
มัน ว่าข้าวโพดเนี่ยมันจะมีผลยังไงคิดแค่สามรอบ
อืม ค่ะ ด้วย
ค่ะ
V-Planta ตัวนี้
ค่ะด้วยวีแพนต้าตัวนี้แหละค่ะเนี่ย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ